สวัสดีเพื่อนๆจากจักรวาลที่ 7 ทุกๆคนเลยนะครับ ผมอยู่กับผม Boyzteel ครับ และแล้วเกม Dragon Ball Legends ของเราก็ดำเนินเนื้อเรื่องมาถึงอีกขีดขั้นของพลังซุปเปอร์ไซยา3ไม่อาจต่อกรกับศัตรูหน้าใหม่ได้อีกต่อไปจำเป็นต้องรวบรวมพลังจากสายเลือดชาวไซย่าทั้ง 5 คนเพื่อให้ชาล็อตของเราก้าวข้ามขีดจำกัดของพลัง สู่ร่างซุปเปอร์ไซย่าก็อดในตำนานที่แข็งแกร่งเทียบเคียงกับเทพทำลายล้างเลยทีเดียว และวันนี้เพื่อนๆอยู่กับการโชว์เคสซุปเปอร์ไซย่าก็อดชาล็อตนะครับผมอัปเดตมาใหม่นี่ว้าวมากๆ และชาล็อตของเราสู่ขั้นซุปเปอร์ไซย่าก็อดกันแล้วนะครับผมทีมในวันนี้เราเจอกับทีมไซย่านะครับ แต่ออกไปทางโงกุลนิดๆมีซุปเปอร์ไซย่าโฟด้วย ซึ่งนะชาล็อตของเราเคยมีจุดเด่นหลายอย่างจากการที่เรารีวิวการแปลงร่างขั้นแรกขั้น 2 ขั้น 3 กันไปแล้วนะครับผมสำหรับซุปเปอร์ไซย่าแต่ละขั้น แต่ขั้นนี้ซุปเปอร์ไซย่าก็อดพิเศษยังไงทำไมถึงหลายร่างนักหนานะครับผมและเขา tackle มาเจอชาลอตของผม strike สวนเลยครับผมร่าง base ของเราก็จัดการแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดนั่นเองวู้ฮู้เอาละครับผม strike ดอกที่ 2 เข้าไปลดหวบลดหวบเป็นยังไงครับผมหลบ Perfect Vanish ได้แล้วก็ โดนเขา strike มานะครับรอจังหวะไปเขาไม่หลบนะครับผมจัดการ โดน combo แต่ว่า จะเห็นว่าชาล็อตถึกมากๆเลยนะครับผมแล้วก็เข้าไป tackle แล้วก็กด strike ต่อนะครับ มาดันพลังผมชนะครับผม 918 โดนทีไปครับบาดักเต็มเต็มหูลดหวบ และเขาต้อง cover change เป็นโงกุลนะครับ ผมจัดการ strike ไปและใช้ Special Move กระแทกและกระเด็นไปนะครับผมนี่คือ Special Move ของตัวละครชูเกสในระดับ Extreme นั่นเองเป็นลูกน้องบาดักนะ ซึ่ง โอ้โห แล้วบาดักก็สวน Special Move ผมได้ทันควัน แล้วผมต้องเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้ทีม God ของผมนั้นก็แข็งแกร่งเช่นกัน และเขาใช้ชาลอตลงมาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดแล้วต่อ combo แต่ว่าหลุดนะครับผมเจอผมกดการ์ดเขียวแล้วต่อยหน้าถีบกระเด็นไปครับผมต่อด้วย Strike Art หนึ่งดอกเข้าไปหูยถึก หูยถึกนะน่ะ ปกตินี่ลดเป็นคืบๆนะครับผมแต่ชาลอตคนนี้นะต้านทาน damage ได้ดีเลยนะครับผมกด Main Ability เรียก Ultimate Art Card ขึ้นมือ แล้วก็ทำ combo หลุดปล่อยให้เขาสลับตัวแล้ว Blast ไปโดนโงกุลร่วงไปนะครับผมแล้วบาดักลงมาแปลงร่างกันแล้วนะครับ ทีมไซย่าจะไหวกับทีม God หรือเปล่าแล้วเข้าไป tackle พร้อมกันแล้ว เจอเขาสวน strike มา โดนไปครับเบจิโต้บลูของเราโดน combo หนักๆตูมเข้ามาเปลี่ยนเป็นชาลอตลดไปนิดเดียวครับผม cover change อย่างสวยงามแล้วกดการ์ดเขียวจัดการ ต่อยหน้ากระเด็นไปแล้วต่อ combo ครับผมไปครับ ลดเป็นคืบ ลดเป็นคืบนั่นบอด็อกนะเว้ยโอ้โหยังไง แรงอะเนี่ยมาครับผมจัดการเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดชาล็อตแล้วเจอผมชาร์จ step แล้วยังไงครับผมเลือดใกล้หมดเห็นไหมครับว่าบาดักนั้นโดนการโจมตีของชาล็อตรุนแรงกว่านะ รุนแรงกว่าซุปเปอร์ไซย่าก็อดชาล็อตนะครับผมแล้วชาล็อตของเขาโดนผม tackle ร่วงไปยังไงแบบนี้ร่วงหมดนะครับผม โคตรแกร่ง โอ้โหยังไง ฮีโร่นะครับตัวละครฮีโร่ตัวละครฟรีของเกมนะครับผมความแข็งแกร่งนี้ ทีมที่2เราเจอกับ สีเหลืองสีน้ำเงินนะครับผมทีมนี้แข็งแกร่งนะ Legends Road ทั้งคู่และเป็นเซนไคที่ค่อนข้างระดับสูงมากแต่ว่า คนนี้ไม่สูงเท่าไหร่มาดูกันดีกว่าว่าชาล็อตของเราจะไหวหรือเปล่านะครับผม นะและตอนนี้เจอกับ ฮิตโตะนะครับผมสายหมัดสายมวยซึ่งผมเลือก Special Move มากวนตีนเช่นกัน <laughs> เดี๋ยวรอดูกันนะครับผมตอนนี้เบจิโต้ของเราก็ซัดกับเจ้าทรังส์แปลงร่างอยู่นะครับผมแล้ว มา tap อะไรล่ะแล้วพุ่งมาแบบนี้มา cancel แล้วเจอ strike ต่ออย่างนี้เจอผมสวนการ์ดเขียวไปครับผมยกเลิก Attribute Upgrade แล้วจัดการต่อ combo เขาเปลี่ยนเป็นโกหังแปลงร่างนะครับผม Cover Change ตัด damage แต่ว่าโอ้โหโดนอย่างหนักเลยทีเดียวยังไงครับผมไม่ไหวนะ <laughs> โดนหนักมากนะครับแล้วผมหลบ tap blast เขาแล้วจัดการรอเขายึกยักโดนต่อ combo รัวๆครับผมยังไงกด main ability แล้วครับผมใช้ Ultimate Art Card แต่เขาเปลี่ยนเป็นทรังส์อีกครั้งหนึ่งครับผมทำไมเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเร็วจริงๆเลยยังไงโดน Final เขาไม่ห้าเข้าไป โอ้โหเจ็บหนักเลยนะ <laughs> เหมือนจะเดินเกมผิดอย่างรุนแรงนะครับผมจัดการเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดชาล็อตแปลงร่างแล้วนะครับผมมาโดน Special Move แต่ผมหลบได้นะครับแล้วผมรอเขายึกยักกดการ์ดเขียวเข้าไปทำการถีบแล้วต่อยค้างแตกไปอีกหนึ่งแล้วครับผมต่อ combo แล้วจัดการ strike ปิดเจ้าทรังส์ไปหนึ่งดอกครับผม ทำไมมันรุนแรงกันขนาดนี้นะครับมัวแต่ปลื้มปิติตอนนี้ฮิตโตะจัดการกับซุปเปอร์ไซยาโรเซงของคุณแบล็คของเราอย่างเต็มที่เลยทีเดียวแต่ว่า เกือบได้แล้วเกือบจะได้ cover change แล้วแต่ว่าเขาทำ combo หลุดนะครับผมเรียกว่าใครกระตุกก็ไม่รู้นะครับตอนนี้เขาชาร์จ step มาแล้วยังต่อยเจ้า เบจิโต้ของผมยังหนักหน่วงแล้วกด main ability มาแล้วครับผมแบบนี้ผมไม่ยอมหรอกครับเปลี่ยน cover change ลงมาเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดชาล็อตของเราโดนรัวหมัดหยุดเวลากันไปแล้วปุ๊บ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 พูเข้าไปจุกไม้กรามทองแข็งแกร่งของเขายังเกรงไหวอยู่และตอนนี้เหลือเลือดเขียวๆเจอ dash เข้าไปแล้ว blast หลอกแบบนี้ครับผมเจอผมสวนหมัดกังฟูยำฉาเข้าไปพึกร่วงไปครับสำหรับฮิตโตะ โคตรฮามาแล้วครับผมแล้ว tackle มาแบบนี้เจอผมรอจังหวะแล้วใช้ strike แต่เขาก็หลบได้นะครับผมและสวนการโจมตีมาตอนผมยึกยักแล้วแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซยาทูโกฮังแล้วนะครับผม strike ต่อเนื่องจัดการ
サイヤ人を
ยอมทำไมล่ะปะโถ
なめんなよ。
<laughs> โอเคครับผมเรามาดูเกมจริงๆจังๆบ้างดีกว่า2แมตช์เมื่อกี้แบบนะคู่ต่อสู้เล่นๆกันเนาะ อาจจะลองตัวละครกันครั้งนี้เราเจอกับ Fusion Warrior Meta เลยทีเดียวนะครับผมจะโหดร้ายขนาดไหนครับกับซุปเปอร์ไซย่าก็อดชาล็อตของเรามาครับผมยังไงยังไงโดน tackle มาผมเปลี่ยนเป็นซุปเปอร์ไซย่าบลูโงกุลแล้วรอจังหวะเขายึกยักสวนการโจมตีไปครับผมเบจิโต้แปลงร่างโดน combo แล้วปล่อย combo หลุดไปสำหรับเจ้า ซามัสนะครับผมซามัสโดน combo ต่อเนื่องไปเลยครับไม่ยอมเปลี่ยนเป็นเบจิโต้ลงมารับ damage แทนด้วยโดนหนักๆไปเลยครับผมยังไงชาร์จครับผมรอจังหวะแล้วใช้ Final คาเมคาเมฮาพุ่งเข้าไปอีก1,200,000ร่วงไปสำหรับซามัสอย่างง่ายดายเลยทีเดียวนะครับสลับชาล็อตลงมาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดจัดการหลบการโจมตีของซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้สลับซามัสลงมากดการ์ดเขียวลดคีเข้าไปก่อนครับผมแล้วเขายึกยักโดนการโจมตีของซามัสเข้าไปเต็มๆแบบนี้แล้วเขาเปลี่ยนเป็นเบจิโต้แปลงร่างนะครับผมโดน charge step หนักๆไปเบาๆสิชนะธาตุก็ต้อง damage ไม่เข้ากันอยู่แล้วนะครับแล้วเขาแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าแล้วนะโอ้โหโดน blast ครับผมกาจังหวะได้สวยงามแล้วโดน strike ต่อเนื่องโอ้โหสองการ์ดเข้าไปเกือบครึ่งหลอด3การ์ดเข้าไปเลือดเหลืองแล้ว4การ์ดเข้าไปสลับตัวเป็นซุปเปอร์ไซย่าก็อดชาล็อตลงมารับ damage ได้อย่างสวยงามลดนิดเดียวนะครับเจอแท็บ blast ของผมไปแล้วจัดการหลบซ้อนรอยึกยักและใช้ blast step ครับผม charge step แล้วจัดการ strike ต่อกด main ability เรียก Special Move ขึ้นมือแล้วครับผมใช้ Wild Cannon ยิงตูมเข้าไปครับซุปเปอร์ไซย่าบลูโดนไปรุนแรงมากๆยังไงครับผมนี่ Wild Cannon นะครับผมถ้า original ของชาล็อตเป็นยังไงล่ะเจอ Ultimate Asgard แต่ระยะมันหลบได้ปะโถเอ้ยนี่เรตติ้งหมื่นจริงเหรอหมื่นจริงเหรอโดน charge step ไปอีก จัดการ strike ต่อเนื่องโอ้โหรุนแรงมาล่ะมาครับผม Wild Cannon ตูมเข้าไปอีกหนึ่งดอกร่วงไปสำหรับซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้โดนเต็มๆครับผมยังไงและเหลือแค่ซุปเปอร์ไซย่าเบจิโต้แล้วนะครับผมกดการ์ดเขียวแล้วแบบนี้เจอ Ultimate Asgard คำพิพากษาเข้าไปอีกโอ้โหยังหนักโดนยังหนักไปเลยโอ้โห20 combo เกือบตายนะครับผมต้องนึกว่าจะตาย ไม่ตายแล้วแล้วยังไงครับผมโดนเขาสวน Rising Rush มาแล้วเบจิโต้บลูโดน Rising Rush ไปครับผมยังไงเนี่ย โดนจะตายฟรีเหรอเราจะตายฟรี โอ้โหโดน Special Move อัดโอ้ยโอ้ยแรงมาก และการแตกต่างมาอีกครับ ผมเจอเขาฟันโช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 เรียบร้อยครับสำหรับซุปเปอร์ไซย่าบลูเบจิโต้ผมโดนไป 8 ล้านเลยทีเดียวแล้วยังไงซามัสซามัสจะไหวโดน tackle แต่ว่ากด main ability รอหลบอีกครั้งหนึ่งแล้วใช้ Special Move ฟัน เกลี้ยงหลอดเลยพระเจ้ายังไงครับผมเขามีเกจหลบแล้วนะแล้ว tackle ไปไม่ใช่สิ ผม strike ไปเขาจัดการหลบได้นะครับผมส่วน combo มาแต่ว่า ความถึกนี้มันอะไร ความถึกของ God เป็นยังไงว้าวไม่ลดเลยนะครับผมยังรอดยังรอดแล้วดันหมัดกันครับผมใครจะอยู่ ใครจะไป 998 901 ชนะไปครับ ทีบและจัดการปิดเกมไปได้ครับผมว้าวยังไง แข็งแกร่งสะใจทุกๆคนไหมครับผมรีบไปแปลงร่างกันเลยนะ